อุ้ย หมอครับไปไหนหมดแล้วครับ ฮัลโหลครับหมอขาหักหมอ โอ้ยขาหัก เอาหายด้วยว่ะเออ ไอ้เจ๊เนี่ยลงไปข้างล่างหายไปเลยว่ะ เอาหาย อะไรวะ โอ้โห
ขอบคุณครับ
ทำไมเมืองมันเป็นเละเทะแบบนี้เนี่ย
นั่นดิ
แต่ก่อนผมเล่นแรกๆมันไม่เละเทะขนาดนี้นะ
ไม่ใช่หรอกผู้เล่นใหม่เขาเยอะช่วงเนี้ย
อ๋อ เขาไม่อ่านกงอ่านกฎอะไรนะ
อืม
ฮัลโหลครับ อะ
ส่งเขาหน่อยดิ
ที่ไหนอะ
ไม่รู้อ่ะเนี่ยไปส่งคนนั้นเขาหน่อย
ขึ้นขึ้นมามาร์คอ๋อ
ขึ้นไปมาให้เขานะ อยู่เนี่ยรออยู่เนี่ย
ได้ได้ได้
ผมติ๊กนะครับ
ไปทำอะไรที่นั่นอะ
สวัสดีครับ
ผมไป
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับ รอแฟนมารับเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะน้องค่ะ
อ๋อครับผม ชื่ออะไรครับ
<laughs> ทำทำไมถามแบบ
อะอะไรนะครับอ๋อผมผมเป็นคน
แข็งจังอ่ะ เออ
พูดไม่เก่งครับผม
พูดแข็งมากเลยอะ อะไรเคยเก่งนะ
โอ้ย ผมผมพูดไม่เก่งครับ
ยืนดูดีๆก็เมาเฉยเลย
คุยคุยกับผู้หญิงก็ไม่เก่งครับผม ผมผมเก่งเรื่องอย่างอื่นครับ เออชื่อชื่ออะไรนะครับ
ชื่อข้าวผัดค่ะ
ข้าวผัดโอ้ผมหิวข้าวพอดีแล้วผม
ชื่อชื่อหมีครับ
จัดข้าวผัดสักสามถ้วย ใครถามมึง
<laughs>
ชื่อข้าวผัดเหรอครับผมชื่อผมชื่อเออลืมไปคุณไม่ได้ถามจบละ
อ่าเอาคุณชื่ออะไรคะคุณชื่ออะไร
นิโคลัสครับผม
<laughs> เอาดี
อันนี้นิโคลัสครับผม
ๆทำไมนายชื่อเท่ชะมัดเลยอะ
อ๋อนิโคลัสนะครับบุตรแห่งพระเจ้าครับผม
อ๋อโอเคโอเค
ครับผม อันนี้มีมีแก๊งเหรอครับแก๊งอะไรเนี่ย
แก๊งผีไงฮะ
อ๋อแก๊งผีครับ
ผมชื่อทอครับ
มึงใครเนี่ยเฮ้ยมึงก็อะไรมึงเนี่ย
ผมชื่อทอ ทอทอกระดับ
อ๋อทอกระดออะไรแล้วอะ คุณข้าวผัดเอ่อเล่นนานหรือยังครับเออเข้ามาในประเทศนานหรือยังครับ
ก็เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ค่ะ
อ้าวเหรอ
ใช่
คือเพิ่งเข้าครั้งแรกเลย นะครับ
<laughs> ไม่ไม่ใช่
อ้าว
นานแล้วค่ะนานแล้ว
อ่าติดตลกก็เราอ่ะ
<laughs> ก็ติดอย่างอื่นได้ด้วยนะ
อ
ไม่ได้ติดแค่ตลก
ืมติดอะไรดีครับ
ไม่รู้อ่ะแป๊บนึงนะกิน
อ๋อ เดี๋ยวแฟนคุณข้าวผัดก็ว่าเอานะครับผม
ไม่มีค่ะ
ใช่หรือเปล่าครับ ผมเพิ่งกลับเข้าประเทศมาเมื่อกี้เองครับ
ใช่เหรอคะไม่ได้เล่นนานเหรอ
ไม่ได้เข้ามา หลายเดือนแล้วครับ
นี่ก็โดนแบนไปเพิ่งกลับมาเหมือนกัน
อ๋อ ทำอะไรมาโดนแบน
เรื่องเงินค่ะ
อ๋อเงินจริง
เงินแดงเงินแดง
อ๋อเงินแดงโอเค อ่าเนี่ยแฟนแฟนคุณเข้าผ่านมาแล้วนะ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 
เปล่าเปล่าเปล่าไม่ใช่ผมผมน้องชายเขา
อ๋อเหรอ
ครับผม
น้องชายหลายคนจังวะ อันนี้ก็น้องชายเนี่ยขับรถอยู่เนี่ย ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นแฟนคุณข้าวผัดเหรอครับ
เอิมต้องถามเขาครับ
ครับ
อะอะไรนะฮะ
ไปเปลี่ยน
โอ้ยนี่ก็ล้มล้มอยู่นั่นนะอะไรมึงเนี่ยเกิดมาเพื่อล้มเลยมึงเนี่ย ฮะ เฮ้ย เดี๋ยวเดินเดินอยู่เดี๋ยวหน้าหน้าคุกฝุ่นนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ฟรีฮักฮะฟรีฮักฟรีฮัก
น้องๆสามร้อยทำอะไรได้บ้าง
พันห้าค่ะ พันห้าค่ะ
ไปเลยเอาไปเอาไปกระทืบพันห้าไป
หยอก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 
อันอันนี้เป็นแฟนคุณข้าวผัดครับ
เอิม
อืมนี่คือ
ฮัลโหลครับ รถคันนี้สวยอ่ะทำไมอ่ะ
อ่ะอืมคือ
รถคันนี้สวยอ่ะทำอะไรบ้างเนี่ย
ฮัลโหลครับ อ้าวคุณข้าวผัดหาย
อะไรคือฉันเป็นทะเล ฉันเป็นทะเลไม่ใช่เขา
อ่ะก็รู้นี่
ต่อให้ตายยังไง
เอิมแปดร้อยนี่รวมห้องไหมคะ
แย่ไหนวะ
เอาเฮ้ยเจ้กูกูต่อยเอาเจ้กูไอ้ควาย
เออเจ๊กูกูต่อยกูตันได้หรอกเดี๋ยวกูตัน
<laughs>
เจ้กูเจ้กูไอ้เบน
ได้ ฮัลโหลครับ
เจ้กูเอ้าเอ้าเอ้าเจ้กูเอ้า
เอาเจ๊เจ๊นี่คือเป็นพี่สาวครับหรือว่าไง
เอาเฮ้ย
เจ๊มึงเดี๋ยวอีกสักพักก็
เอ้าเจ้กู
อุ้ยนรกไอ้เหี้ย
อ๋อคุณข้าวผัด โอ้โห
ใช่ใช่
น้องเยอะนะ
<laughs>
โอ้โหอะไร
เหลือง
พี่น้องอะเยอะเยอะไม่รู้จะเยอะอะไร
วุ่นวาย วุ่นวาย
โหลใครใครเจ้าของ
ถึงไหน
จี ที อาร์ ครับ ใครเจ้าของ จี ที อาร์ ใครเจ้าของ จี ที อาร์
แล้วอันนี้จะออกประเทศกี่โมงครับ
เอ่อประมาณเช้าเช้าอะค่ะเพราะว่า
อ๋อถ้าถ้าถ้าอยากรู้จัก ต้องทำไงบ้างครับ ขอขอเบอร์ได้ปะ
ก็ ได้ค่ะได้อุ๊ย
อ่าอืม
นาย มันจะดูง่ายไปหรือเปล่าเราไม่อยากเป็นผู้หญิงง่ายๆเลยอะ
อืม ใช่หรือเปล่าคุณเข้าผัดตามผมมาหน่อยเดี๋ยวคนเยอะจัดเลยมานี่ก่อน
ใช่ ได้ได้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แป๊บนึง
เอ่อขอขอเบอร์หน่อยครับ
ได้ได้แป๊บนึงนะ
กดกดไงอะผมลืมไปหมดแล้ว
โทรศัพท์อะกดจีกดจี
อ่าฮะ ครับบอกมาเลยครับเบอร์อะไรครับ ฮัลโหลครับ เบอร์อะไรฮะ
เนี่ย
เออมันพิมพ์ยังไงอะ
พิมพ์ดิเห็นปะ
อ๋อโอเคแป๊บหนึ่งนะครับ รับหน่อยครับ ฮัลโหลครับ
ครับผม
โอเคครับ เอาดูยังไงอ่ะมันผมโทรผมโทรไปแล้วมันอยู่ยังไง
ค่ะ
อ่ามันดูตรงไหนอะ
ได้แล้วค่ะ
ว่ามันมันดูตรงไหนอะ
ก็เบอร์แรกอะค่ะ
อ๋อโอเคแล้วทำไงต่อกดเข้าไปหรือว่าไงอะ
ใช่
อ๋อแล้วก็ลบ
อ่าแล้วแต่
เอ้ยมันมันเมมยังไงอะผมเมมไม่ได้อะ
คือมันต้องกดตรงเพิ่มผู้ติดต่ออะ
อ๋อโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงขอขออีกทีได้ปะ
ใช่ ได้ละ
อ่ากดตรงเพิ่ม
เห็นปะเบอร์มุมซ้ายอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบอร์ของ
อ้าวพิมพ์ไม่ได้วะ
แป๊บนึงอย่าเพิ่งพิมพ์ครับ อ่ามันจะมีรายการโปรดแล้วก็ใหม่ล่าสุดแล้วก็ผู้ติดต่อ แล้วทำไงต่อครับ
เพิ่มผู้ติดต่ออะ
อืมตรงไหนอ่ะมันมีป้อนตัวเลขใช่ป่ะครับ มันมีแต่ป้อนตัวเลขอ่ะ เพิ่ม อ๋อเพิ่มผู้ติดต่อโอเคครับขอขอเบอร์เลย
กดคอนแทคโอเค
เอ้าทำไมกดไม่ได้อะ ติดอะไรอ่ะ มันกดเข้ามาได้ครับ
เอ้ยพิมพ์ไม่ได้อ่ะ
ทำไมกดเข้าไม่ได้อ่ะ
กดเข้าอะไรไม่ได้คะมันบั๊ก
เพิ่มเอาเหรอแล้วทำไงอ่ะ
ก็ มันบั๊กอ่ะมันพิมพ์อะไรไม่ได้เลยอะ
มันขึ้นแล้วนะเมื่อกี้แต่ของผมอ่ะเอ่อหาเพิ่มเพิ่มผู้ติดต่อแล้วมันเข้าไม่ได้
คือ ไม่ได้หรอ
อือฮึ หรือว่าต้องต้องลบคนเก่าออก
ไม่ไม่คือนายต้องกด นายกดผู้ติดต่ออ่ะนายกด
กดอะไรอ่ะ
G ใช่ป่ะในโทรศัพท์แล้วมันจะมีเป็นรูปคนอ่ะที่เป็นรูปติดต่ออะไม่ได้กดโทรนะ
อ่ะฮะ
กดเพิ่มผู้ติดต่ออะ
อ่าฮะ
ตรงข้างๆ message อ่ะ
อ่าเจอเจอแล้วครับ
เห็นปะ
เบอร์อะไรนะครับ ขอเบอร์หน่อยครับ อีกทีครับ
นายเราพิมพ์ไม่ได้ว่ะเราพูดได้ปะ
เออขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อ๋อเหรอ ทำไมเราพิมพ์ไม่ขึ้นวะ
อยู่นิ่งอยู่นิ่งๆครับ โอ้โหบังไว้ ครับได้แล้วครับ
ครับ นาย
อืมครับ
เดี๋ยวเราไปโอซีแป๊บนึงเดี๋ยวมา
โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันครับ ตึ้ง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  ข้าวผัดครับ อืมไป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 จบคลิปจบคลิป นี่ก็ได้เบอร์ทรงเบอร์สาวมาแล้วนะผมเดี๋ยว ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมว่าผมจะทำยังไงกับคุณข้าวผัดนะครับจะได้เป็นอะไรกับคุณข้าวผัดใน ในในนี้นะครับผมในเมืองนี้นะครับผมไปแล้วเดี๋ยวเจอกันเอาแล้วรถหายไปไหนสัตว์ ไปเจอกันครับทุกคนไปแล้วครับ